เขาต่อยกันไปเลย
เตะ
แต่เอาเลยนะ
เออ
แบบเขาอ่อน
เออ
เขาวางแล้วเลย
โป้งขึ้นเลยลูกแรกโป้งหันหลังเลยเตะบาดนี่เตะ ดีมาก ไหมหก โป้งหันหลังหันหลังเลยนั่นแหละบิดตัวหันหลัง ดีมากดีดีแต่ลูกมันต่ำลูกสองเราตั้งให้ได้ โป๊ะ หันหลังเลยดึงเข้ามาเตะบาดนี่ อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มอย่ารีบล้มอย่ารีบล้มเตะก่อนเหยียดไปเลย ไหมมองขึ้น ขยับมาอีก มองขึ้น หันหลังนั่นละลูกเยี่ยมมากนี่แหละมันจะเป็นจังหวะนี้เลย บอก นั่นละมันจะเป็นจังหวะนี้แหละหันหลังเลย นั่นละใส่เออ เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วแต่กดนิดนึง ไหม โป้งโป้งแล้วหันหลังเลยหันหลังต่ออีกลูกนึงใส่ ขา ไม่หรอกไงต่ำด้วยแหละช้าด้วยเอ๊ะ เห็นแล้ว โป๊ะ หันหลังหันหลังโป๊ะเตะ ยี่ เตะอีกสอง หันหลังโป๊ะขึ้นหันหลังเลยโป๊ะหันหลังแต่อีกลูกนึงใส่ นี่ เยี่ยม อ้าวอีกลูกเดียว
รับได้ว่าโดนโซไป
โป๊ะโป๊ะหันหลังเลย โป๊ะหันหลังโป๊ะอีกลูกนึงไหวใส่
ใครจะรับผมว่าได้
เฮ้ยโป๊ะโป๊ะหันหลังเยี่ยมมากลูกผิดใส่เลย ดีมาก เยี่ยม